สวัสดีนะครับทุกคนคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยววัดพระธาตุช่อแฮนะครับอยู่จังหวัดแพร่นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันครับทุกคนเดี๋ยวตามผมไปครับทุกคน เนี่ยด้านหน้าผมนี่ก็จะเป็นพระธาตุนะครับ ให้ทุกคนได้ชมนะครับ นี่ก็จะเป็น ด้านทางเข้าหน้าพระธาตุนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดหน้าโบสถ์นะครับเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปในโบสถ์นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าก่อนครับทุกคน ก่อนเข้าประตูโบสถ์นะครับ ก่อนเข้าประตูพระธาตุก็จะมี ธูปเทียนดอกไม้นะครับตรงด้านหน้า ทางเข้านะครับ เดี๋ยวผมเอาดอกไม้ธูปเทียนก่อนนะครับทุกคนเพื่อที่จะไปกราบ พระพุทธรูปด้านในนะครับก็จะเป็นชุด ชุดดอกไม้ นี่นะครับ ก็มี เป็นชุดอย่างนี้นะครับจัดเป็นชุดอย่างนี้มาให้นะครับทุกคน เดี๋ยวเข้าไปกราบด้านในกันนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะจัดเป็นชุดอย่างนี้มาให้นะครับ เป็นชุดดอกไม้แล้วก็มี เขาก็จะทำเป็นกระทงเป็นห่ออย่างนี้นะครับ สวยดีครับอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่นะครับ ของจังหวัดแพร่เขานะครับ เดี๋ยวเรา เข้าไป กราบด้านในนี้นะครับ จุดจุดบริเวณตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดไหว้ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ สวยงามยิ่งใหญ่มากเลยครับ ร่มเย็นมากครับในนี้ครับ เดี๋ยวให้ ทุกคนได้ดู บรรยากาศบริเวณด้านใน สวยงามครับ ธาตุสวยงามมากครับ ด้านในก็จะมี องค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับอยู่กลางพระธาตุนะครับ หลังหลังจากเราไหว้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ด้านในนี้แล้วเดี๋ยวผมจะพาออกไปด้านนอกนะครับ ที่เป็นพระธาตุนะครับซึ่งอยู่ด้านนอกนะครับ อยู่ด้านหน้าผมตรงนี้ครับ จะพาทุกคนออกมาดู ที่เป็นองค์พระธาตุนะครับ ที่เขาเรียกว่าพระธาตุช่อแฮนะครับ นี่นะครับด้านนอกก็จะเป็นองค์พระธาตุนะครับ สวยงามครับสีทองอร่ามเลยครับสวยงามมากๆครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูด้านหน้านะครับ
ไปฝั่งนู้นดีกว่า เดี๋ยวรอแม่
เดี๋ยวให้ทุกคนดูด้านหน้านะครับ นี่นะครับ จุดบริเวณนี้นะครับก็จะเป็น ด้านนอกของพระธาตุที่เราเรียกว่าพระธาตุช่อแฮนะครับ สวยงามมากครับทุกคนสีทองเหลืองอร่ามมากๆเลยครับ สวยครับทุกคน หลังจากที่เรา ไหว้องค์พระธาตุช่อแฮแล้วนะครับเห็นป้ายเขาก็จะบอกไว้ว่า ให้เวียนขวารอบ องค์พระธาตุ นี่นะครับก็จะมีป้ายบอกตรงนี้นะครับ ให้เวียนขวารอบองค์พระธาตุช่อแฮนี้ประมาณสามรอบนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ก็ต้องเดิน รอบๆพระธาตุกันนี้กันนะครับ นี่ก็คือด้านหลังผมนี่ก็คือเป็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่มานะครับ เดินรอบองค์พระธาตุช่อแฮ คนละสามรอบนะครับเดินเวียนขวานะครับ นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนักท่องเที่ยว ที่เดินรอบองค์พระธาตุช่อแฮนะครับคนละสามรอบนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศในการเดินนะครับ โอเคนะครับทุกคนผมเดินออกมาแล้วนะครับตอนนี้ออกมาจากด้าน ในโบสถ์แล้วก็ ด้านหน้าพระธาตุแล้วนะครับ วันนี้คงต้องลาทุกคนก่อนแล้วครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปที่ไหนเดี๋ยวค่อยติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้โชคดีครับทุกคน อันนี้คือเป็นสัญลักษณ์
อ่าหมวกม่วงห้อม
อ๋อเป็นหมวกมาห้อมนะครับทุกคนแต่ผมซื้อมาแล้วเนี่ยผมซื้อสีดำมาแล้วเนี่ย
ไหน
แต่มันเป็นธรรมดานะครับ <laughs>
ได้ อันนี้เป็นคลินิกของแต้เนี่ยเอกลักษณ์
อ๋ออันนี้พี่พี่เขาบอกนะครับพี่พี่คนขายเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดแพร่ก็คือนี่เป็นกระเป๋าเอ้ยเป็นเป็นหมวก
อ่า นี่ ทำมาช่อแฮเป็นหมวก
หมวก
หมวกมัดย้อม
อ๋อหมวกมัดย้อมนะครับทุกคน
ต้องมาแพร่ต้องซื้ออันนี้
โอเค ครับเดี๋ยวผมซื้อผมซื้อกระเป๋าแล้วกัน <laughs> ผมซื้อกระเป๋านี้ใบหนึ่งแล้วกัน
ตามสบายครับ อ่าตามสบาย
ครับ เดี๋ยวได้กระเป๋าแล้วครับทุกคนเดี๋ยวว่าจะมาไม่ถึงนะครับเอากระเป๋าซะหน่อย นี่ครับทุกคนได้แล้วครับนี่ <laughs> สะพายเลยนะครับ สะพายกลับไปเลยครับนี่ เรียบร้อยครับทุกคนขอบคุณครับครับ